แต่พอได้มาทำวีเนียร์แล้วรู้สึกว่าแบบก็มาสิ พร้อมแล้ว สวัสดีค่ะ ไกด์ชนทิชาสังคสามิสแกรนด์ชัยนาทไกด์คิดยังไงถึงมาประกวดมิสแกรนด์นะคะ ส่วนตัวของไกด์เดิมทีเลยเวทีแรกเลยเริ่มต้นจากการอกหักค่ะ
อกหักค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างให้แบบเขาเห็นว่า เราดีขึ้น เราได้ดีมากขึ้น เราสวยขึ้นทำให้เขาเห็นเราถึงแม้ว่าเขาจะบล็อกเราไปแล้วก็ตาม แล้วก็บวกกับอยากประกวดอยู่แล้ว เป็นความฝันหนึ่งที่เราอยากที่จะยืนอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ คิดว่าอะไรเป็นจุดเด่นของไกด์ตอนแรกเลยค่ะ คิดว่า position ของเราแล้วก็แววตา ความมุ่งมั่น ถามว่าถ้าทำวีเนียร์แล้วมีความมั่นใจมากขึ้นไหม อันนี้ก็คือความมั่นใจใหม่ของไกด์เลยค่ะ นอกจากสิ่งเดิมที่เคยมีรอยยิ้มใหม่ที่ได้นี่แหละค่ะทำให้ไกด์กล้าพูด กล้ายิ้มมากยิ่งขึ้นแต่เดิมอะค่ะ เคยมีคนทักว่าแบบเหงือกเยอะฟันห่าง ซี่เล็ก แต่พอได้มาทำแล้วรู้สึกว่าแบบก็มาสิ พร้อมแล้ว ความประทับใจที่มีต่อหมอวิน แรกพบเลยคือแบบหุยคุณหมอดูสุภาพจังดูอบอุ่นจัง แล้วก็พอได้รู้ว่าแบบหมอวินทำให้พี่อิงฟ้าก็เลยแบบอุ่นใจมากขึ้น ชีวิตหลังจากที่ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ชัยนาทก็รู้สึกว่ามีคนสนใจเรามากขึ้นค่ะ เราก็ต้องแบบทักทายเขายิ้มทักทายให้เขาค่ะ ที่จะไปสู้ศึกในเวใหญ่นะคะ แกก็เพิ่มความมั่นใจในหลาย ๆ ด้านค่ะ รวมถึงการสร้างรอยยิ้มที่นี่ด้วยค่ะ ก็ฝากถึงสาวงามที่เราจะไปเจอกันในกองใหญ่นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไปสู้กัน แต่ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ เชื่อว่าทุก ๆ คนก็มีความหวังดีต่อกัน แกก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแต่มงทองต้องเป็นของไกด์ค่ะ ค่ะสำหรับใครๆนะคะ ที่กำลังวางแผนอยากทำวีเนียร์หรือทำดีไหมไม่ทำดีไหมไกด์แนะนำเลยค่ะ มาทำเลยแต่ต้องเป็นที่บางกอกสไมล์เท่านั้นค่ะรอยยิ้มสวยอะค่ะ มันไม่สามารถที่แบบที่ไหนก็ได้ ต้องที่นี่เท่านั้น เพราะยิ้มสวยสร้างได้ที่บางกอกสไมล์